เด็กตาดำดำก็ทุกมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจากพับเก็บวุฒิมสามอย่างนำเสียงใจที่ โอ้กับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้จะสุดเก็บป่าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ท่านดีใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอรำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เป็นคือลาง ลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเล่นก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเถื่อมี เอ้ นำเขา น้องปลาทูเพชรสุนันทาค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะ หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ท่านดีใจ ต้ ยืนงงพอหัวหน้าวงรักเขาวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือนาง นางสาว บอกคิดว่าพ่อเป็นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเล่นฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี เอฟซี นำเขา กราบลงตาลงฟ้าฟ้าเอาให้ไปเสีย หลานสาว พอหอบฝัน มาหลัง ฮ้าน
โอ้สุดยอดเลยครับ มาแล้ว
แสงตะเวนจ้าน้องยืนยันน้ำตาลงนอง ยามนี้ไม่สุดเหงา หาเขา บอกคือเก่าแล้ว อายคงเข้ามา ยืนและท่าถ่ายรูปบอนเว น้องลอยหัวใจ งานบ่เหลือแนวเหมือนอายนั้นมา พาเต็มบอกลา อาทิตย์ขึ้นก่อนในในสยามลืมงามงามเมื่อนี้เมื่อน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา ชาวคงเจียมมือนี้คนรักลา ยืนเข้ามามันเหมือนแผ่ลาย มีไม่จอยผสมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายสักหน่อยใส่ว่าสิฮักกันภาพแต่สีบ่ลอย ตัว คอยน้ำตาย้อยบอกถึงเลิกทาง ยืนคอยท่าบอกวิว่าใจสุดสำเร็จเห็นแล้วปวดใจมันแล้วที่ใจนั่นของไว้มีไม่คงแข็งเอิ้นว่าแฟนลากันเป็นหลักคนมาท่าน้ำตาเยอะนังคิดฟังหักรวมไว้สมทองน้องเอง ตะวันแดงหมอรักวันใหม่ หาแสงสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้ คืนนี้หักพายถ่ายรูปก็เป็นทา ดอกเพลงสีเป็นสีแต้มผาพ่อไม่มักหยาหายแค่น้อใจขาด หมดความหมายคือหมอกคือแสงความหาอ่อนแลมันราเลยทางใจ ภาพเป็นสีตามวันที่บ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปเก็บให้ฟังดาวใจน้ำตาไหลลงยาวนาน ลงน้ำลำหัวใจตึงลงน้ำลำหัวใจตึงงานหัวคิดถึงกันยังขาดอยู่เรื่องหูมันหัวเจ้าเจ้าเราหอนสุดใจกันเป็นตะกอนกันไหลลมเดือดตุ้มที่เป็นวี่ก่อนสู่กันทางเป็นลำเรื่องคำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย
สุดยอดมาก
ค่ะ
รับรางวัลกับพ่อพ่อแม่ก่อนลูกไปครับผมเป็นความสามารถที่สุดยอดมากครับน้องปลาทูตอนนี้อายุกี่ปีคะ
ขอบคุณค่ะ สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปีครับเก่งมากเลยครับ เอ่อเก่งกับเวทีมากๆอยู่ ในหลายๆรายการด้วย เป็นกำลังใจนะครับขอให้อนาคตเป็นศิลปินที่สุดยอดมากเป็นซูเปอร์สตาร์ให้ได้วันนี้อยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนูอยากขอบคุณใคร
อยากขอบคุณ ก่อนอื่นขอขอบคุณรางวัลนำใจนาเวทีค่ะแล้วก็ ขอขอบคุณสจไมค่ะหรือว่าพ่อใหม่ค่ะแล้วก็
ครับ
อยากขอขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
นั่นไง
ขอบคุณบอสโจค่ะที่
ครับ
ให้โอกาสและเกียรติอีหลาที่มาขึ้นห้องค่ะ ยังไงก็ขอบอสโจพิจารณาเด็กน้อยคนนี้แน่ๆ
นั่นไง
ค่ะ
บอสโจคงได้ยินเนาะอ่าอ่ะทีนี้รับกระเป๋าของลูกไปแล้วมันลงไปหาบอสโจนะลูกนะ ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตหนูในการอยากเป็นศิลปินอ่าขอแสดงความดีใจเลย ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่มาเป็นเกียรติกับเวทีของพวกเราครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่มีโอกาสมาเปิดทำการแสดง แล้วก็
โอเคครับพี่น้อง
ยังมีน้องปลาทูครับหนึ่ง